สวัสดีครับคุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดร.สมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ เราได้คุยกันมาหลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายการศึกษาในการติวสอบ กลุ่ม แบบปิดของเรานะครับซึ่งเป็นการติวสอบ ในเชิง ลึกนะครับทีนี้เราจะทำความเข้าใจไปสักอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการศึกษานี่แหละเพราะว่า พื้นฐานต้องเข้าใจนะครับ กฎหมายการศึกษาเนี่ยจะแตกต่างจากกฎหมายอื่นอยู่หลายเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าที่สำคัญ คือกฎหมายการศึกษาหรือในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนี่ยไม่มีบทลงโทษนะครับ ไม่มีตรงไหนที่บอกว่าถ้าไม่ทำหรือทำผิด จะมีบทลงโทษอะไรอย่างไรนะครับตั้งแต่ หลักการจุดมุ่งหมายก็เป็นทิศทางเป็นแนวทางเชิงวิชาการ จัดการเรียนการสอนการ วัดผลประเมินผลอะไรในเรื่องของกระบวนการจัดการศึกษาก็ไม่มีบทลงโทษอะไรเป็นแนวทางตามหลักปรัชญาการศึกษากับทิศทางหรือหลักการและจุดมุ่งหมายของการศึกษาเท่านั้นเพราะนั้นคนจัดการศึกษาเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจสูงมากจึงจะ จัดการแล้วก็ control นะครับว่าพูดถึงว่าการนำพาเรียกว่านำพาการศึกษาไทยไปสู่ความสำเร็จได้เท่าที่ เห็นมาเนี่ยนะครับคนที่เข้ามาอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการก็ส่วนใหญ่ก็ มาในระยะเวลาสั้นไปก็ยังไม่ได้ผลงานอะไรแล้วก็ สภาพการเป็นผู้นำทางวิชาการของกระทรวงก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะนำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าได้นะครับ หาได้น้อยมากใน ที่ผ่านมานะครับโดยหลักการนะครับหลักการศึกษาเนี่ยจัดการศึกษาเนี่ยไม่มีโทษ กฎหมายนี้ไม่มีโทษนะครับได้แต่แนวทางทิศทางเพราะนั้น บางคนที่มารับผิดชอบก็ไม่มีความผิดอะไรนะครับทำได้ทำดีไม่ดีทำใหม่ทำแปลกทำอะไรพอได้ใช้เงินไป เพราะว่าเงินกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเยอะที่สุดของงบประมาณบริหารกระทรวงทบวงกรมต่างๆในประเทศนะครับมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ หลายอย่างนะครับที่ไม่มีกฎหมายบังคับเนี่ยแต่ก็ เรียกว่า ต้องทำนะครับ อย่างเช่นเรื่องหนึ่งเรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยนะครับเรื่องการจุดมุ่งหมายการศึกษาหลักการศึกษาแล้วก็การจัดการเรียนการสอน มาจนถึงเรื่องการจัดการบริหารก็จะพูดคร่าวๆเรื่อง ให้มีเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะครับ โดย ประกาศของกระทรวงศึกษาธิการตามคำแนะนำของสภาการศึกษาแค่นั้นนอกนั้นก็ไปจัดการในกฎหมายลูกต่อตัวนี้คือ เรียกว่าประเด็นที่สำคัญเมื่อให้แค่นั้นกฎหมายลูกก็ไปออกเอาเอง ทีนี้ประเด็นต่อมาก็เรื่องคุณภาพการศึกษาเนี่ยนะครับคุณภาพการศึกษาก็ในกฎหมายพรบการศึกษาที่ ฉบับที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยก็ได้พูดกันมาแล้วยาวตั้งแต่ปี 2542 มาบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย บางคนก็คิดว่าการบริหารการศึกษาเนี่ยการประกันคุณภาพการศึกษาก็เป็นเรื่องเหลวไหลเป็นอะไรแต่ว่าแรกๆมาก็คึกครื้นนะครับเรียกว่าทุกคนให้ความสนใจตื่นเต้นกัน มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาก็เป็นกระบวนการใหม่ที่ทันสมัยใน ปี 40 นะครับพอมาถึงปี 64 ในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มจะมีคนบอกว่า อยากให้โรงเรียนเป็นนิติบุคคลทางการศึกษาซึ่ง ถ้าดู ในรูปแบบนะครับ การศึกษาของไทยเนี่ย ผู้บริหารโรงเรียนเองผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาเอง ถึงแม้รัฐมนตรีเองก็ไม่มีความพร้อมนะครับไม่ถึงขั้นที่จะเป็นผู้นำทางการบริหารจัดการของทั้งประเทศและเขตพื้นที่ในจังหวัดได้นะครับทั้งโรงเรียนเองก็เป็นบริหารเชิงรับ ไม่มีนักบริหารเชิงรุกแล้วก็ไม่มี คนที่เป็น ผู้นำในการจัดการศึกษาให้ประสบความสำเร็จได้นะครับที่ผ่านมามันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการประกันคุณภาพการศึกษาหรือการบริหารคุณภาพการศึกษาก็ ถอยไปถอยมานะครับขึ้นเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างชะงักบ้างยิ่งโควิดก็ออนไลน์นะครับเหมือนโรงเรียนครูสอนโรงเรียนนี่แหละออนไลน์ทีนี้ก็ เรื่องการบริหารงาน บุคลากรนะครับอยากเรื่องการบริหารบุคคลก็ จะให้มีกฎหมายตามไปเนี่ยนะครับในพรบการศึกษาแห่งชาติก็จะมีคำพูดถึงเรื่องการบริหารงานบุคคล ด้วยนะครับว่าจะให้ทำอะไรยังไงนะครับซึ่ง หลักๆก็ พูดกลางๆแล้วก็ไป ให้ขึ้นกับกฎหมายบริหารงานบุคคล ส่วนต่อไปก็เรื่อง <coughs> เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเทคโนโลยีทางการศึกษาก็ ตั้งแต่ตั้งกระทรวงมาการพัฒนาการของกระทรวงศึกษาธิการก็มีจุดอ่อนครับ จุดอ่อนตรงที่ว่าคนเข้าใจระบบเนี่ยไม่ได้ไม่ถึงขั้นที่จะนำพาระบบซึ่งเป็นระบบดิจิทัลซึ่งเราจะต้องใช้ เครื่องมือทาง ดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยทางการศึกษาเนี่ย ไม่ถึงขั้นเลยนะครับตั้งแต่ปี 2540 นะครับตั้งแต่ 3536 ที่เริ่ม มีคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ก็ระบบบริหารงาน ข้อมูลนะครับประมาณ 25 ปีมาแล้วเนี่ย ยังไม่ลงตัวยัง ไม่ไปถึงไหนทั้งที่ ก็เริ่มมา 25 ปีเนี่ยก็ไม่ได้ ใหม่ๆนะครับนานมาแล้ว 25 ปีนะครับ ถ้าคนก็เกินวัยรุ่นไปแล้วนะครับขึ้นถึงวัยสร้างตัว ก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับ เสร็จแล้วการ วัดผลประเมินผลหรือการ เราเรียกว่าการมีส่วนร่วมทางการศึกษาของประชาชนก็ยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นกฎหมายการศึกษาออกมาเนี่ยทุก 20 ปีนะครับโดยภาพรวมเนี่ย ตั้งแต่ 2,500 มาจนถึง 2,560 นี่ก็ประมาณ 4 ฉบับนะครับ 4-5 ฉบับกับปรับปรุงแก้ไขเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ฉบับเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มี ผลอะไรนะครับ เป็นแค่ เรียกว่า เป็น งานที่ออกมาตามระบบปกติเรียกว่างานรูทีนไปเลย เพราะนั้น กฎหมายการศึกษาของไทยยังไม่ได้นำถูกหรือไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่ แต่ว่า พูดกว้างๆไว้เพื่อให้ไปใช้ในกฎหมายลูก เพราะนั้นเวลามีปัญหามาก็ไม่มีตัวข้อบังคับอะไรนะครับ จะไม่มี ข้อบังคับอะไรที่จะให้ทำหรือทำไปแล้วไม่ได้ผลอะไรนะครับ ถือว่าเหมือนกับลองผิดลองถูกมาตั้งแต่ตัวกฎหมายนู่นแหละนะครับ เพราะนั้น ในแผนการศึกษาแห่งชาติที่ออกตามพระราชบัญญัติการศึกษาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็นับเป็นฉบับที่ 12 13 ตาม ก็เรียกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น โครงสร้างใหม่นะครับ ก็อยากจะให้การศึกษานี่เกิดความชัดเจนในเรื่องของหลักการจุดมุ่งหมาย แล้วก็แนวทางการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนให้สมบูรณ์นะครับ จะเป็นทิศทางที่ดีในการบริหารจัดการประเทศต่อไปนะครับ ซึ่งรายละเอียดเราก็จะพูดต่อกันอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ดร.สมนึกก็คุยเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าติวในกลุ่มปิดใน Facebook ของเราตั้งแต่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ เข้าได้ทุกวันนะครับ เรียนได้ทันที 40 หน่วยการเรียนเนี่ย เริ่มเรียนได้เลยนะครับ ใครมาก่อนเข้าก่อน แต่ว่าครบ 50 คนเราก็จะเริ่ม ไลฟ์สดแต่ละเป็นครั้งๆไปนะครับ ไลฟ์สดก็เข้าดูได้ตลอด ทุกรอบนะครับ คนที่สมัครใหม่สมัครเก่าเข้าได้หมด ไม่ใช่ว่าในกลุ่ม 50 คน กลุ่มทุกคนเข้าได้หมดนะครับ เราเจอกันในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ